สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ 18 กรกฎาคม 2567 มาดูแนวทาง มาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบนล่างเลขเด่นตัวเดียว ของแอดปลายฝัน งวดที่ผ่านมาตัวเด่นของอาจารย์หลุดนะครับ ตัวรองเข้าอยู่ทุกท่าน มีเลข 3 ไปบน หวยออก 336 21 3 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับ ไล่เรียงดูได้ แคปหน้าจอใบนี้ไป พร้อมกับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวา 1/8/2567 สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลข 4 ตัวเดียวทุกท่าน งวดนี้ไม่มีตัวรองนะครับ จัดไปครับ เด่นบนล่าง เลขเด่นตัวเดียวของแอดปลายฝัน คำนวณได้เลข 4 ตัวเดียว ต่อมาครับ แจ้งข่าวสายโมของแอดบิวทุกท่าน วิ่งบนตัวเดียวของอาจารย์ที่ให้มาก่อนหน้านั้นได้เลข 9 นะครับ แจ้งยกเลิกทุกท่าน อาจารย์บอกว่าคำนวณผิดนะครับ แจ้งข่าวสายโมยกเลิกเลข 9 คำนวณผิด ก็คือใบนี้นะครับ ผมลงไปแล้วก่อนหน้านั้น มาดูกันนะครับว่าตัวเลขของอาจารย์ที่ให้มาใหม่ได้เลขอะไร ได้เลข 6 ทุกท่าน ได้เลข 6 ขออภัยคำนวณผิดใช้ใบนี้นะครับ จัดไปทุกท่าน ยกเลิกเลข 9 ให้ใหม่ก็คือเลข 6 นะครับ แนวทางวิ่งบนตัวเดียวสายโมของแอดบิว ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเลขเด่นบนล่างแบบ 3 ตัว งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย ผมก็ลงให้นะครับ แนวทางของอาจารย์นั้นมีเลข 6 ทุกท่าน ไปบนเข้าตำแหน่งหลักหน่วย หวยออก 336 21 งวดใหม่อาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับ คำนวณได้ 568 ทุกท่าน 568 มาได้บนล่างนะครับ อีกสูตรคำนวณของแอดบิวทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางวิ่งล่างสายโมนะครับ สูตรคำนวณได้เลข0ทุกท่านได้เลข0ตัวเดียว ตรงนี้บอกว่าลงงวดแรกนะครับ 1/8/2567 ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลสรุปชุดวัดดวงนะครับ สูตรคำนวณเลขเด่นเลขวิ่งได้0นะครับ เลขชุดด้านล่างให้มา2ชุดมี90กับ09 90กับ09ตามนี้ครับแนวทางสูตรคำนวณของแอดบิวต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น4ตัวของแอดบางกลางนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้2589ทุกท่าน2589 1/8/2567 ถัดมาก็จะเป็นแนวทางวิ่งบนล่างเลขวิ่งตัวเดียวของแอดตี๋น้อยนะครับงวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์ได้2กับ3ทุกท่านก็มาทั้ง2เลยนะครับ2ก็ลงไปล่าง3ขึ้นไปบนหวยออก3 3 6 2 1งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วนะครับก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวา สูตรคำนวณได้8กับ9ทุกท่านแคปหน้าจอใบนี้ไปนะครับพร้อมกับสถิติ5งวดหลังสุดใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับวิ่งบนล่างเลขวิ่ง2ตัวงวดใหม่ได้8กับ9มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางบนนอนมานะครับบนนอนมาของอาจารย์งวดที่ผ่านมา มา2ตัวนะครับก็คือ3กับ6ทุกท่านครบบนกันเลยทีเดียวเชียวงวดก่อนหน้านั้นก็มา2ตัวนะครับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้ายสูตรคำนวณบนนอนมาได้90123ทุกท่านใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับแนวทางบนนอนมาของแอดตี๋น้อยงวดใหม่คำนวณได้90123วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ 1/8/67 ต่อมาจะเป็นแนวทางอีกสูตรหนึ่งของอาจารย์นะครับเด่นบนล่างเลขเด่น3ตัวงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้แนวทางของอาจารย์คำนวณได้360 3ก็ไปบนนะครับไปออก3 3 6 2 1งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาอาจารย์คำนวณได้952ทุกท่าน952ตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอเอานะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางวิ่งบนตัวเดียวของเจ๊ไลไลพัทยา งวดที่ผ่านมาได้เลข 3 ทุกท่าน 3 ก็เข้านะครับ หวยออก 336 งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลข 6 ทุกท่านได้เลข 6 สถิติก็ตามที่เห็นเลยนะครับ มาลุ้นกันทุกท่าน 6 จะมาไหม แนวทางวิ่งบนตัวเดียว 1 สิงหาคม 67 ต่อมาครับ ก็จะเป็นแนวทางรูปแบบนี้ทุกท่าน อะไรก็ได้ขอให้มี งวดที่ผ่านมาได้เลข 3 สูตรนี้จะเป็นสูตรเดียวกันกับสูตรคำนวณเลขวิ่งทุกท่าน ย้อนหลังไปตัวเลขเหมือนกันเลยนะครับ งวดใหม่สูตรนี้ได้เลข 6 นะครับ ได้เลข 6 อะไรก็ได้ขอให้มี 6 แบ่งปันโดยเจ๊ไลไลพัทยานะครับ 1 สิงหา 67 ต่อมาจะเป็นแนวทางหลักร้อยของแอดหนูน้ำทิพย์ งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 934 3 เข้าทุกท่าน หวยออก 336 งวดใหม่ได้ 489 นะครับ 489 ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ แนวทางหลักร้อย เลขเด่น 3 ตัว ต่อมาก็จะเป็นแนวทาง 10 บนเลขเด่น 4 ตัวของแอดกัปตัน งวดที่ผ่านมามีเลข 3 นะครับ งวดก่อนหน้านั้นมีเลข 0 ทุกท่าน ก็เข้า 2 งวดติด งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 4691 4691 1 สิงหา 67 นะครับ แนวทาง 10 บนแบบ 4 ตัวแอดกัปตัน ต่อมาก็จะเป็นแนวทาง สน.บนนะครับ สองสูตร อยู่ด้านบนทุกท่าน สูตรของอาจารย์ได้ 278 กับ 689 ตัวชนก็คือเลข 8 มัดรวมกันแล้วได้ทั้งหมด 9 ชุด มี 26 28 29 76 78 79 86 88 แล้วก็ 89 นะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่น สน.บนเลขเด่น 6 ตัวของบายทริปเปิลพี งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์เข้า 2 ตัวนะครับ มี 3 กับ 6 ทุกท่าน 5 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมด งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 012347 นะครับ 012347 1/8 2567 ต่อมาจะเป็นแนวทางหน่วยบนของอาจารย์คูเมืองเซียนหวยขั้นมหาเทพ งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายสูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 3 4 5 6 ตรงนี้อาจารย์บอกว่าเหลือ 4 กับ 6 ก็มาจริงนะครับ 6 ก็เข้าตำแหน่งหลักหน่วยหวยออก 336 งวดใหม่อาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับ ก็คือใบฝั่งทางขวา สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 9012 ทุกท่าน งวดนี้อาจารย์ไม่ได้เน้นมาให้นะครับ ได้ 9012 ทุกท่าน ใครถามหาหน่วยบนของอาจารย์คูเมือง ต่อมาจะเป็นแนวทางสอนอบนล่างเลขเด่น 3 ตัวของแอดหลวงปู่ชัย สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 029 นะครับ 029 วันที่ก็อยู่ตรงนี้นะครับ 1/8/67 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่น 2 ตัวมาพร้อมกับเลขชุดงวดเก่าคือใบฝั่งทางซ้าย สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 2 กับ 3 ทุกท่าน 2 ก็เข้าล่างนะครับ ส่วนเลขชุดไม่มี 21 ทุกท่าน ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือเลข 3 ไปบนนะครับ เลขชุดก็มี 33 ซึ่งเข้าเป็นคู่โต๊ด ทางเดินเลขงวดก่อนประมาณนี้นะครับ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา สูตรคำนวณเด่นล่างของอาจารย์ได้ 8 กับ 9 ทุกท่าน 8 กับ 9 เลขชุดก็อยู่ด้านล่างนะครับ มี 81 82 83 91 92 93 แนวทางของแอดหลวงปู่ชัย ต่อมาครับแนวทางเด่นล่างเลขเด่น 3 ตัวของแอดดั่งเม็ดทราย งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลข 1 นะครับ เข้าหวยออก 21 งวดใหม่ได้ 571 นะครับ 571 สถิติ 4 งวดหลังสุดเข้า 3 หลุด 1 ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ เด่นล่างเลขเด่น 3 ตัว ต่อมาก็จะเป็นแนวทางชุด 2 ตัวล่างนะครับ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าตรงๆ ทุกท่านมี 21 งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา 1/8/67 ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ แนวทางของแอดดั่งเม็ดทราย ต่อมาครับก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่น 4 ตัวของแอดระเด่น งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์นั้นมีเลข 2 นะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 2 3 4 5 2 เข้าหลัก 10 หวยออก 21 6 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมด งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย คำนวณได้ 9012 ทุกท่านงวดใหม่ ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ 1/8/67 เด่นล่างแบบ 4 ตัวของแอดระเด่น ได้ 9012 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเลขติดล่างเลขเด่น 4 ตัวของแอดคนวันอังคารงวดที่ผ่านมามีเลข 1 นะครับ สถิติ 7 งวด หลังสุดเข้าทั้งหมด งวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับ ฝั่งทางขวา สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 9268 ทุกท่าน เลขติดล่าง เลขเด่น 4 ตัว 9268 ถัดมาครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางล่างชุดสรุปของแอดย่าโมออกศึกงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ไม่มี 21 มี 3 ไปบนเข้าหลัก 10 ถัดไปอีกงวดก็หลุดนะครับ ไม่มี 89 มี 0 ไปบนเข้าหลัก 10 ถัดไปอีกงวดแนวทางของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ งวดที่ออก 31 แนวทางของอาจารย์มีเลข 1 แล้วก็มี 0 ไปบนเข้าหลัก 10 ทุกท่าน ตามนี้นะครับ ทางเดินเลข 3 งวด งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา อาจารย์คำนวณได้ 5789 ทุกท่าน 1 สิงหาคม 67 นะครับ ล่างชุดสรุปของแอดย่าโมออกศึก 5789 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดชวโรจน์นะครับ หลัก 10 ล่างของอาจารย์คือใบฝั่งทางซ้ายงวดก่อนมีเลข 2 นะครับ งวดใหม่ได้ 230 อีกใบหนึ่งเป็นแนวทางเด่นหน่วยล่างนะครับ เลขเด่น 2 ตัว ใบนี้งวดก่อนไม่ได้ลงให้ แนวทางของอาจารย์คำนวณได้ 1 กับ 2 งวดใหม่สูตรนี้ได้ 6 กับ 7 นะครับ 6 กับ 7 อาจารย์จัดทำมาให้มัดรวมได้ข้อมูลชุด 2 ตัวอยู่ด้านล่างทุกท่าน มี 26 27 36 37 06 แล้วก็ 07 นะครับ 26 27 36 37 06 แล้วก็ 07 ครับ แนวทางของแอดชวโรจน์ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆ ข้อมูลเลยครับ